สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพที่สวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 8,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ รถสวยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ เป็นตัว EL นะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยน่าใช้ค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆค่ะ มีบลูทูธอีกต่างหากนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ กว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะขอที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างขวางนั่งสบายสภาพสวยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตดูแลรักษาง่ายนะคะ ขับดีพร้อมใช้ค่ะ บอดี้สวยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ท็อปสุดของรุ่นเลยค่ะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2.4 EL VTEC Auto ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ